ณ สำนักสงฆ์ อดีตนักรบผู้มากด้วยความสามารถชื่อ สิริภพ ได้สละอาวุธหันหลังให้กับสงคราม และออกบวชเป็นนักบวช ท่านใช้ชีวิตอย่างสันโดษ สอนสติและเมตตาแก่ผู้คนด้วยใจที่ไถ่บาป ขุนทศ ศิษย์เก่าของพระสิริภพ กลับมาเยี่ยมวัดในคราบของผู้แสวงธรรม แต่ทว่าในใจของเขาเต็มไปด้วยไฟริษยา ความยิ่งใหญ่ในอดีตของอาจารย์ยังเป็นเงาที่เขาไม่อาจหลุดพ้น ต่อมา ขุนทศได้วางแผนและเดินทางไปหาเจ้าเมือง กระซิบข่าวลืออันบิดเบือนว่า เจ้าพระสิริภพแสร้งบวชซ่อนอาคมร้าย หวังจะใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือยึดอำนาจ ค่ำคืนนั้น เหล่าทหารบุกสำนักสงฆ์ จับพระสิริภพโดยไร้คำอธิบาย ท่านนิ่งเงียบสงบท่ามกลางเปลวคบเพลิง ในความมืดของคุกใต้ดิน ท่านนั่งนิ่ง สวดมนต์อยู่เพียงลำพัง เสียงโซ่ตรวนคือเพื่อนของท่าน ในค่ำคืนนั้น ขุนทศมาเยี่ยม พร้อมรอยยิ้มเหยียด ความดีของท่านมีค่าอะไรในโลกที่เต็มไปด้วยคนเขลาเช่นนี้ เขาได้กล่าว พระสิริภพมองเขาเพียงครู่ แล้วหลับตา พระสิริภพสวดมนต์ไม่ใช่เพื่อพ้นโทษ แต่เพื่อให้จิตใจของขุนทศพบแสงสว่าง ท่านเจ็บ แต่ไม่โกรธ และแล้วเจ้าเมืองก็พบจดหมายเก่าที่พระสิริภพเคยช่วยชีวิตตน เมื่อเขายังเป็นนักรบ ความจริงเริ่มปรากฏ เจ้าเมืองขอขมา พระสิริภพยิ้มเพียงเบาๆ ข้าบวชเพื่อขัดเกลาจิตใจ ไม่ใช่เพื่อพิพากษาผู้อื่น ท่านก้าวออกจากห้องขังด้วยจิตใจที่ไม่แบกความแค้น ขุนทศเห็นดังนั้นถึงกับพูดไม่ออก เมื่อพระสิริภพพูดเพียงว่า เราทุกคนต่างเคยหลงทาง ข้ารอเจ้ากลับมาเสมอ พระสิริภพกับสำนักสงฆ์ยังคงสอนธรรมะแก่ศิษย์ด้วยใจที่เปี่ยมเมตตา แม้บางคนยังระแวง แต่แววตาท่านไม่มีแม้แต่เงาความโกรธ ขุนทศยืนอยู่หน้าประตูวัด วันแล้ววันเล่า จนในที่สุดเขานั่งลงพนมมือทั้งน้ำตา อาจารย์ ข้าผิดไปแล้ว พระสิริภพเดินออกมา พูดเพียงประโยคเดียวว่า กลับมาเถิดลูกเอ๋ย ท่านกอดขุนทศแน่น ดังไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น ขุนทศทำความสะอาดวัด เก็บเศษใบไม้ด้วยใจที่สงบ เขาเริ่มต้นใหม่ในฐานะผู้รับใช้ธรรม พระสิริภพยืนใต้ต้นโพธิ์ ล้อมด้วยศิษย์และชาวบ้าน ท่านมองขุนทศที่ยืนยิ้มอยู่ไม่ไกล ในใจเขาว่า เมตตาที่แท้ไม่เคยแม้จะถูกทำร้ายพันครั้ง เพราะมันคืออาวุธเดียวที่ไม่ต้องใช้เพื่อเอาชนะใครเลย